โครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์บุญชาญ สหกรณ์จังหวัดอุดรธานี
คำว่าสมดุลชีวิต คนทำงานเนี่ย รูปแบบการบริหารงานเนี่ยผมจะให้น้องๆเขาเป็นคนทำก็พี่ๆก็มาทำตามที่น้องออกแบบนะครับ ตรงจุดที่พวกเรายืนอยู่ตรงนี้เมื่อ หนึ่งปีที่ผ่านมาตรงนี้เป็นบ้านไม้ ซึ่งมีสภาพการใช้งานที่ ใช้ไม่ได้ละนะครับอายุการทำงาน
ใช่ค่ะ
สี่สิบห้าสิบ ปีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำการรื้อตามระเบียบของทางราชการพอรื้อเสร็จพวกแมลงมีพิษเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยชวนพี่น้องว่าทำยังไงถึงจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้ให้น่าอยู่ก็เลยงั้นก็ทำเป็นแปลงผักนะครับสมดุลอันดับแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยอันที่สองคือเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็ให้พี่ๆแบ่งพื้นที่กันรับผิดชอบแล้วก็ผลผลิตที่ได้มาผมก็ให้น้องบิวนะครับเอาเอาไปขายแต่ว่าการขายนี่ไม่ใช่ขายนะครับไปวางไว้ใครอยากจะเอาไปก็เอาไปแล้วก็หยอดกระปุก
ขาย ครับ ครับ อืม เงินรายได้ที่ได้คือหยอดกระปุก
หยอดกระปุก
เป็นการสนับสนุนการออมอีก
ใช่ใช่ใช่พอได้ไหมนะเออก็ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ ได้หลายต่อครับ ครับ
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้จัดทำแผนปฏิบัติงาน โครงการสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน โครงการสมดุลชีวิตคนทำงาน และปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรับทราบ วิธีการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ กลุ่ม ซี พี ดี อุดรธานี และบอร์ดประชาสัมพันธ์ของสำนักงาน อาทิประชาสัมพันธ์การออกกำลังกาย โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานโครงการสมดุลชีวิตคนทำงาน คำสั่งแจ้งเวียน แจ้งให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ มีการประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินงาน แต่ละคณะทำงานที่แต่งตั้งขึ้น และมีคณะทำงาน ห้า สอ อกตรวจประเมินการทำความสะอาดสถานที่ทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มีการกำหนดเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน โดยกำหนดให้ทุกคนในหน่วยงานเข้าร่วมกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมกีฬาสี สอง กิจกรรมวันสงกรานต์ สาม กิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สี่ กิจกรรมทำบุญสำนักงาน และ ห้า การออกกำลังกายเป็นต้น สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้กำหนดพื้นที่ใช้ทำงานอย่างชัดเจน โดยแบ่งเป็นอาคารสถานที่ทำงาน บรรยากาศภายในห้องทำงาน พื้นที่สำหรับเครื่องดื่ม ห้องครัวและที่รับประทานอาหารกลางวัน พร้อมมีป้ายกลุ่มงาน แผนผัง ผังบุคลากรในห้องทำงาน และแผนผังที่นั่งของบุคลากรในห้องทำงาน ป้ายนัดหมายงาน สภาพของหน้าต่าง ประตู ขั้นบันได ราวบันได อยู่ในสภาพดี และดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ มีบริเวณพื้น ทางเดินอยู่ในระนาบเดียวกัน เรียบ ไม่ลื่น หากเป็นบริเวณต่างระดับ จะมีสัญลักษณ์บอกความแตกต่าง ซึ่งอยู่ในสภาพดี สะอาด และเป็นระเบียบ โต๊ะทำงานในสำนักงาน มีป้ายชื่อ สกุล และตำแหน่งของผู้ปฏิบัติงาน โต๊ะกลาง มีป้ายผู้รับผิดชอบโต๊ะกลาง โดยวางอุปกรณ์ไม่เกิน สิบ อย่าง จุดรับประทานอาหารว่างและมุมกาแฟ มีที่เก็บชุดกาแฟ แก้วน้ำ ถาดรอง ช้อนกาแฟ และอื่นๆ พร้อมมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ตู้และชั้นเก็บเอกสาร ระบุชื่อแฟ้ม ลำดับเลขที่แฟ้ม ดัชนีรายชื่อแฟ้มของตู้ ชั้นเอกสาร อย่างเป็นระเบียบและสวยงาม มีป้ายผู้รับผิดชอบ เครื่องโทรศัพท์และเครื่องโทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน เครื่องคอมพิวเตอร์ จัดเรียงอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ สายเครื่องคอมพิวเตอร์ที่จะต่อเข้ากับเครื่องปรินเตอร์ จัดเก็บอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยปิดเครื่องถอดปลั๊กไฟ หลังเลิกใช้งานทุกวัน ห้องพัสดุที่จัดเก็บอุปกรณ์ จัดวางวัสดุครุภัณฑ์อย่างเป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้ได้สะดวก ห้องน้ำห้องส้วม มีความสะอาด การระบายอากาศและแสงสว่างพอเพียง ไม่มีกลิ่น รวมทั้งมีเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกตามความเหมาะสม กิจกรรม ห้า ส โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี กำหนดวันทำความสะอาดใหญ่ Big Cleaning Day ทุกวันพุธ เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา จนถึงเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มีแผนการป้องกันและระงับอัคคีภัย โดยมีการติดตั้งถังดับเพลิงไว้ที่ผนังตรงจุดที่เห็นชัดเจน หยิบง่าย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรือสิ่งกีดขวางมาบังไว้ ระบบไฟฟ้าของสำนักงานอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการปฏิบัติตามหลักการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดแอร์ และไฟฟ้าแสงสว่าง โดยปิดสวิตช์เครื่องปรับอากาศ ปิดไฟฟ้าเมื่อเลิกงานทุกครั้ง สถานที่จอดรถของสำนักงานจัดให้มีจุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์ สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีผู้รับผิดชอบชัดเจน มีการจัดการด้านแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคาร อย่างพอเพียงต่อการทำงาน การระบายอากาศภายในอาคารของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี มีการระบายอากาศที่ดี มีป้ายแจ้งเตือนงดการใช้เสียง งดเสียงดังปิดประกาศตามอาคาร มีที่รองขยะ มูลฝอย และมีการจัดการอย่างเหมาะสม บริเวณรอบอาคารสำนักงาน มีผู้รับผิดชอบดูแลรักษาสถานที่โดยรวม ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม มีความสะอาดอยู่เสมอ มีป้ายบอกทิศทางประตูเข้าออก และป้ายสำนักงานตามความเหมาะสม ได้มีการส่งเสริมการสร้างเสริมนิสัยรักความสะอาด ให้บุคลากรในหน่วยงานทุกคน ใช้เวลาหลังเลิกงานอย่างน้อย สิบ นาที จัดเก็บและทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเอง จัดทำป้ายห้ามสูบบุหรี่ในอาคารสำนักงาน โดยจัดให้มีบริเวณเขตสูบบุหรี่เป็นพื้นที่เฉพาะ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เสริมสร้างความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขอนามัย โดยให้สวมใส่หน้ากากผ้า และประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตรวจสุขภาพประจำปี กิจกรรมออกกำลังกายของบุคลากรในสำนักงาน ทุกวันพุธ เวลา สิบสามนาฬิกา จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาจุดสามสิบนาที